ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อว่าขนุนเป็นร้านอาหารอีสาน
ครับ
ก่อนจะเริ่มนับห้า สี่ สาม สองก็ดูบนโต๊ะแล้วก็คุยกันนะครับแล้วเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมผมมีความรู้สึกว่าบางทีเราไปกินอาหารหรือกินอะไรอยากได้อย่างนี้บ้างอ่ะ
ใช่
มัน
คือหมายถึงยังไงภาพรวม
ภาพรวมมันน่ากินมากท่านผู้ชมสมมติว่าเวลาเราจะไปสั่งอาหารสัก สักเมนูหนึ่งหรือสักอะไรอย่างนี้เราก็ต้องคิดนะเปิดเมนูแล้วดูแต่วันนี้วันนี้ภาพรวมของอาหารบนโต๊ะน่ากินมาก
เออว่าเราควรจะกิน
ใช่ครับ
ๆร้านนี้เป็นร้านอีสานแท้ๆนะฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวจะถามเขาว่ามาจากจังหวัดอะไรที่ชื่อขนุนนี่คือพ่อเขาครับ
ครับ
ครับ
พ่อเขาชื่อขนุนเลย
อ๋อขนุนอ๋อ
อ๋อคุณอย่าไปล้อชื่อพ่อครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้องเมนูที่จะมาสอนในวันนี้ สำหรับผมผมยังรู้สึกว่ามันหากินยาก
ครับ
และยิ่งในคนใน ในกรุงเทพ
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักเลยพอเห็นชื่อพวกผมไม่รู้จักเลยคืออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้จัก เขาเรียกว่าปลายอนทอดไอตัวปลายอนทอดมันไม่ได้วุ่นวายหรอกแต่วันนี้เสน่ห์ของร้านนี้หรือสิ่งที่นำเสนอมันเป็นเสน่ห์โดยภาพรวม
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกสิดิตสองเมืองจากร้านขนุนอาหารอีสานครับ
ต้าหนิงครับ สวัสดีครับ โอ้ยหล่อเลยอ่ะต้าหนิง
เราเราชื่อเล่นคือต้าหนิน
ใช่ครับอา
มันเป็นภาษาจีนเลยนะเว้ย
ภาษาจีนครับเพราะว่าที่บ้านเป็นคนจีนด้วยครับ
พ่อพ่อ ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
จังหวัดอะไรในอีสาน
ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดคุณพ่อชื่อขนุน
ใช่ครับ
อ๋อขนุน
แล้วทำไมคุณพ่อไม่ชื่อเอ็งเฟยอ่ะ
ไม่ใช่สิคุณพ่อก็เป็นไทยๆเป็นไทยๆเออทำไมไม่ใช่เอ๋งเฟยอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
นั่นน่ะเด็กพี่
นั่นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาไม่รู้เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วน่ะเป็นคนร้อยเอ็ดแต่ว่ามาทำร้านอาหารอีสานร้านเนี่ยชื่อร้านขนุน
ขอโทษครับขอโทษ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
เอออยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบเก้าแยกที่สี่ครับ
พระรามเก้า
ครับ
ซอยสี่สิบเก้าอ๋อก็วิ่งใช้เวลาก็ปักหมุดเข้าไปเลยมันอยู่ข้างในซอยเข้าไป
เก้าแยกสี่
มัน
นิดนึง
ใช่ครับ
อีสานแท้ๆจริงๆป่ะ
ใช่ครับเราเคยเปิดร้านที่ร้อยเอ็ดมาก่อนครับแต่ว่าไม่ได้ชื่อขนุนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อบ้านในหารก็คือป๊าป๊าเปิดเอาชื่อปู่มาตั้งอีกทีหนึ่งผมก็เลย
อ๋อ
เอาชื่อพ่อ
เอาชื่อป๊ามาตั้งที่กรุงเทพ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ที่พูดทั้งหมดนี่พ่อทำนะครับ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยขอขอโทษนะครับพูดแบบอาหลานนะท่านผู้ชมไม่ไม่ได้อยากไม่ได้อะไรนะพ่อมันทำนะครับเลยนะฮะมันไม่ได้ทำนะครับ
อ๋อพ่อทำ พ่อ พ่อก็เป็นคนทำร้านให้
ก็เหมือนกับตอนที่ปู่ตอนที่พ่อเอาชื่อปู่มาทำอะครับครับ
ตอนที่ทำ ก็พ่อทำ
ปู่ทำครับปู่ทำเหมือนกันครับ
อ๋อปู่ทำ อ๋อมันต้องสืบทอดกันแบบนี้
เออมันก็สืบทอดกันมาแต่ว่ามันเป็น
แล้วเดี๋ยวนี้อีกอีกอีกมาตั้งยี่สิบปีอ่ะ
เออร้านนี้ชื่อ
เดี๋ยวพอต้าต้าต้าหนินมีร้านชื่ออะไรต้าหนินใครทำก็ต้าหนินนะลูก
ร้าน ต้าหนิน
ลูกเป็นเจ้าของ
แต่อาหารอีสานไม่น่าจะ work นะพี่โก
เออใช่ใช่ใช่
ชื่อต้าหนิน
เอางี้ โดยผมพูดถึงภาพโดยรวมของเมนูผมเลยอยากให้ดูแล้วคุยกันนิดนึงก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปดูปลายอนทอดหรือมารู้จักกับปลายอน
ครับ
เมนูวันนี้มันน่ากินจริงๆเหรียญ
คือมันเรียงมาดีมากเลยนะ
เอออันนี้อะไร
อันนี้เป็นลาบหมูทอดครับ
รับทอด
ท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยอันนี้สมมติว่าเราจะไปสั่งเรามีลาบทอดแล้วหนึ่งนะหนึ่ง
ลาบทอดครับ
อ๋อเหรอนี่ลาบทอดเหรอ
นะที่เออที่ที่ผมบอกมันน่ากินไงลาบทอดก่อนและอันนี้
อันนี้เป็นหมกครับ
อันนี้หมกเห็นไหมหมกอยู่ติดกับลาบทอดเดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
หมกอันนี้อันนี้หมกอะไรครับตา
หมกอะไร
เป็นหมกปลาครับ
หมกปลาแล้วก็ตามมาด้วย
หมกป่า
อันนี้เป็นยำหอยแครงครับ
ยำหอยแครงแล้วดูหอยดิ โกเอ้ย
ใช่ครับ
มันจะรอดเราไหม
ไม่เหลือฮะ
จานนี้มันจะไม่รอดเราสองคนนะ
ครับผม
แล้วก็ตามมาด้วย
อันนี้เป็นอ่อมหมูสามชั้นฟักทองครับ
เนี่ยดูดิ
อ๋ออ่อมหมูสามชั้นหมูสามชั้นเลยเหรอ
นี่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 แล้วแล้วดูน้ำอ่อมดิ
ใช่
ดูดิคือคือมันน่ากินจริงท่านผู้ชมไม่ใช่มาถึงน้ำใสแบบเนี่ย
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแบบเออแกงเลียงแกงอะไรอย่างงี้นะ
เออ โอ้โหแกงเลียงมีด้วยเหรอทางอีสานนี่อะไรเนี่ย
อ่ะพกมาจากภาคกลางไง
อ๋อโอเคโอเคไปเถอะกลับไปเถอะ
อันนี้อันนี้ไก่ไก่ต้นปลาป่ะครับ
ไก่อะไร
อันนี้เป็นไก่ไก่ไก่นึ่งครับ
ไก่
ไข่
ไก่
ไก่นึ่ง
นึ่ง
บ้านนึ่งครับ
อันนี้ออกไปติดไปทางอะไรเขาเรียกอะไรอาหารจีนหน่อยนะ
ครับคือมันจะมีกลิ่นของความเป็นจีนเพราะว่า
อ่า
ใช่
อ๋อเหรออืม
มาจากบ้านผมด้วยครับ
ใช่ฮะ
อ๋อเออ
แล้วดูสิที่ผมบอกมันน่ากินเห็นเปล่าว่าแทนที่มันจะเป็นเมนูซึ่งจะกลายเป็นไก่ย่างมันกลายเป็นไก่
ไก่นึ่งครับ
ไก่นึ่ง
ไก่นึ่ง
แต่พี่อยากรู้หนึ่งต้าหนิน
เดี๋ยวนี่นี่
อันเนี้ยอะไรพี่คุ้นๆมากเลย
อันนี้เป็นเมนู seasonal ของร้านจะมีเฉพาะช่วงนี้ครับลาบปูนาครับ
อ่ะ นั่นไงมะ
ลาบปูนา
หนูบอกเลยไหมอ่ะเพราะหนูไม่กลิ่นรู้สึกกลิ่นมันปู
มัน
เหมือนคานิมิโซะของญี่ปุ่นครับ
อ่า
เออนี่ลาบปูนาแล้วไปทางด้านนี้อันนั้นส้มตำรู้ละรู้แหละนะแต่อันนี้
ครับครับ อันนี้แกงขี้เหล็กหนังหมูครับ
ฮะ
แกงขี้เหล็ก
ใช่พี่อ๊อฟ
แกงขี้เหล็กอะไรนะ
ขี้เหล็กอะไรนะ
หนังหมูครับ
หนังหมู
เฮ้ยไม่เคยกินพี่โก้
ท่านผู้
ซึ่งเอา
เคยไหม
ชม
จริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นหนังควาย
มันน่ากินมากเมนูทั้งเมนูเนี่ยเออ
จริงเหรอ
อ้าวแกงขี้เหล็กต้องกินกับหนังควาย
หนังหมูก็ได้แต่ว่าจริงๆอ่ะ
ไม่ตรงคนคนสมัยก่อนอ่ะ
แต่หนังควายมันจะมีกลิ่นไงครับ
มันแพง
ใช่ใช่
แกงขี้เหล็กหนังควายมันแพงตอนนี้มันแพงนี่นี่คือความความน่าสนใจและความอร่อยของเมนูนี้แต่นี่กลับมาที่ทางนี้บ้างกลับมาที่เมนูที่จะสอนกันในวันนี้ว่าปลายอน
อร่อย มันคือคืออะไรอ่ะ
ปลายอนมันคืออะไร
ปลายอนี่ภาคกลางก็มีนะครับมันคือปลาสังขวาสครับทางด้านนี้เลยครับ
นี่
อ๋อไอตัวเล็ก
จริงๆคือปลาสังขวาส
ใช่ครับ
ๆอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
จริงๆมันมีหนวดไหม
ไม่มีครับแต่
มันเป็นอย่าง
ไม่มีไม่มี
คือ
นี้เลยนี่
ผมผมใช้มือจับได้
มัน
จับ
มัน
เลยไหม
ได้
ได้ดิ
อยู่ใน
ครับได้เลยครับพี่อ๊อฟ
มันอยู่ในตระกูลปลาหนัง
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือปลาหนังปลาสังกวาสจะอยู่ผิวน้ำ
จริงๆคือมันหมายถึงมันเป็นปลามูฟี่
ใช่ครับ
มันไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไม่ใช่หนังงั้น
ปลาหนังก็คือพวกปลาดุกปลาตะหวายปลาบึก
ใช่ใช่ปลาหนัง
อ่าปลา
ก็ติดปลาน้ำจืด
แต่ตัวมันเล็กแต่ตัวมันเล็ก
ปลาเทโพ
เดี๋ยวนะ
ตัวมันแค่นี้เอง
ตัวท่านเนี่ยให้ดูกับฝ่ามือ
นี่ ดูดิ
เท่านี้เอง
ใหญ่เต็มที่ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับปลาสังกวาส
ครับเนี่ยประมาณนี้
เดี๋ยวนะมันเหมือนเนื้ออ่อนอะไรอย่างงี้ไหม
คล้ายๆครับคล้ายๆครับ
ใช่แต่ตัวมันไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็มัน มัน มันอยู่ในตระกูลปลา
ใช่ครับ
แต่จริงตัวมันก็ขนาดนี้ได้นะ
ปลา
แต่ว่าเขาจะมีเสน่ห์ก็คือตัวปลายอนเนี่ยมันจะมีมันแทรกอยู่ในหนัง
นี่
เวลาทอดแล้วพอพี่โกลองกินแล้วมันจะรู้สึกว่ามันต่างจากปลาเนื้ออ่อนเลยครับ
อยากอันนั้นเลยความ
มัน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 ต่างเพราะว่าเอาจริงๆสมัยก่อนนะนี่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีนะตอนเป็นดาราแล้วนะพี่เคยไปตีปลาสังกวาสเนี่ยก็คือใช้ขนมปังอ่ะคุณผู้ชมร้อยเขาเรียกเป็นร้อยมาลายตีโป๊ะไม่ได้อยู่ผิวน้ำพอตีปุ๊บเราก็ทุกๆวัดแล้ว
ใช่
วันละมันคือปลาปลาใช่แต่แต่มันเรียกปลาตะกวาด
มันจะมา ชึกชึกชึกอืม
ครับ
ท่านผู้ชมครับเรามาดูว่ามันมีเสน่ห์ขนาดไหนเมนูทั้งหมดเวลากินด้วยกัน เมื่อกี้ไปกินไก่เขาอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆ
อร่อยมาก
ที่เราตักกันแล้ว
เดี๋ยวมาดูเลยว่าเขาทำยังไงปลายอนมันไม่ได้ทำยากแต่มันมีเสน่ห์เมื่อมันเข้าเซตกับอาหารอีสานแบบนี้ลักษณะนี้ของร้านขนุนปลายอนทอดครับ
โห work ว่ะ
นี่ครับ ร้านขนุนนี่ครับรสชาติอาหารอีสานแท้ๆอยู่ตรงไหนร้านเนี่ย
อยู่พระรามเก้าซอยสี่สิบเก้าครับนั้นปลาปานะครับเสื้อดำ
จำกันอีกทีนะครับนั่นป้าปานั่นแหละครับนั่นเจ้าของนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับคุณขนุนนะฮะ
ก็การทำนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดปลานะครับบ้างแล้วก็ผ่าท้องนะครับ
ครับ
ผ่าท้องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหมักด้วยเครื่องของเรานะครับมีซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อน
ครับ ครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเหล้าจีนอีกหนึ่งช้อนครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการใส่กระเทียมนะครับไปสองช้อนครับ
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่ใส่งาขาวคั่วไปด้วยครับ
ครับ เคล้าให้เข้ากัน
ใช่ครับ
นี่ครับเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะท่านผู้ชมครับ
จากนั้นเราก่อนจะทอดเราต้องมาใส่แป้งทอดกรอบสามช้อนครับ
คราวนี้ ครับเคล้าอีกเหมือนกันครับ
เคล้าอีกครับ
แล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดใส่
กระเทียมครับ
ลงไปในท้องเขาแล้วไฟขนาดไหนยังไงครับ
ตอนแรกเราไปเราไฟร้อนก่อนครับไฟแรงเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆเบาลงมานะครับ
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก่อนจะขึ้นเนี่ยก็เร่งไฟขึ้นนะครับเพื่อจะไล่น้ำมันออกครับ
ครับ อืมนี่
เพื่อให้มันกรอบ
นี่ท่านผู้ชมฮะ เสร็จเอามาใส่จาน
ใช่ครับ
จัดจานแบบนี้จานหนึ่งกี่ตัวครับ
เอ่อแล้วแต่ขนาดครับ
อ๋อแล้วแต่
อย่างไซส์นี้ก็จะประมาณ สี่ห้า ตัวครับ
อ่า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 
ก่อนจะเสิร์ฟนะครับเราก็จะ top ด้วยใบมะกรูดนะครับแล้วก็กระเทียมเจียวครับ
ครับ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น
ยังครับ
ยังเหรอ
คือจริงๆมันเสิร์ฟคู่กันกับแจ่วข่าครับ
อ๋อเออ
อ่า ใช่ครับพี่อ๊อฟ
แจ่วข่าท่านผู้ชมต้องแจ่วข่าด้วยเสิร์ฟคู่กันกับแจ่วข่าและนี่คือปลายอนทอดครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
คือพอออกมาแล้วมันประมาณนี้
มันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ
ผมผมถามเพื่อความรู้มันไอตรงหัวอย่างเงี้ยมันกินได้ไหม
ใช่ครับทานได้เลยครับ
จริงๆกินได้ทั้งตัวเลยครับแต่ว่าอย่ากินก้างกันแล้วกันครับ
กินได้ทั้งตัวแต่ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า
จริงๆฮะจริงๆจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปลาญี่ปุ่นอย่างนั้นลักษณะขนาดนั้นไม่ใช่นะฮะแต่
อ๋อ
ถ้าก้างไหนที่มันใหญ่ก็อย่าไปเคี้ยวอย่าไปเคี้ยว
กินได้ทั้งตัว อย่าไปกินมันแต่หัวกินได้กัดกรึบไปได้เลยไม่ได้พูดเล่นครับ ท่านผู้ชมครับผมบอกนิดนึงก่อนปลายอนหรือว่าปลาสังขวาที่คุณโก้พูดมันเป็นปลาหนังอย่างที่เขาพูดถูกทุกอย่างนะฮะมันเป็นปลา ปลาน้ำจืดนะฮะแล้วเป็นปลาแม่น้ำนะครับเออจะเจอตามแม่น้ำน้อยตามเจ้าพระยาตามชีมูลโขงพวกนี้เจอมีทั้งปีมีทั้งปีนะฮะ เอ่อถ้ามันมีน้ำหลากมันก็จะยิ่งสมบูรณ์มันก็จะยิ่งยิ่งเยอะยิ่งอร่อยเขาว่างั้นฮะปลานี่มันจะเป็นปลาที่มีก้างน้อยๆก้างเล็กๆเนี่ยนะครับทำหมกทำอ่อมได้นะย่างเกลือก็ได้หรือว่ากินกันกับ พวกอะไรสะเดาหวาน
ใช่ครับ
ตอนที่ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยเนื้อมันจะนุ่มนิดๆนะครับแต่นี้พอเราทอดกรอบออกมาเสร็จแล้วทำอย่างที่ทำเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยเป็นไงครับ
อร่อยมากคือข้างนอกอ่ะมันเป็นตรงสีเหลืองกรอบเลยนะคุณผู้ชมแต่เข้าไปข้างในเนี่ยเนื้อมันยังฉ่ำแล้วก็
นี่ครับ
ไม่คาวเลยเป็นปลาน้ำจืดที่แบบเนื้อเคี้ยวสนุกมากแล้วว่า มันจะมันจะมันมันนิดนิดอ่ะ มันจะมันนิดแล้วมันไม่แห้งอ่ะอร่อย
อืม อืมอร่อย
แล้วพอคำที่สองเรากินกับตัว แจ่วข่าเนี่ยแจ่ว
แจ่วข่าครับ
แจ่วครับแจ่วครับ
ข่าเนี่ย
แจ่ว
ปุ๊บมันรู้สึกว่ามันเผ็ดร้อนขึ้นมันหอมมากแล้วก็ตัวหัวปลาหัวปลาอร่อยมากอะ
อืม อร่อย
เค็มๆอร่อยเลยชอบไม่เคยกิน
ครับ คุณโก้ครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างว่าอืม
อืม
เอาจริงปลาสังกะวาดเนี่ย มันเป็นปลาผิวน้ำ ถ้าภาษาบ้านนอกบางที่เขาเรียกว่า เขาเรียกปลาที่แบบว่าคือมันเป็นปลาผิวน้ำอะไรที่มันลอยผิวน้ำก็จะกินอ่ะเข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจครับ
นะฮะ นะฮะก็ก็จะเป็นบอกว่ามันมันไม่ใช่ปลาที่แบบว่าจะมีไซส์ใหญ่ๆอะไรแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกปลาสังกะวาดเนี่ยเขาก็จะเอามาทอดมันมันจะมีความเหนียวความนุ่มของเนื้อนะครับเป็นปลาหนังที่อร่อยครับบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยลองกินเนี่ย ต้องลอง
เจ๋งว่ะ
นี่ฮะขอลองนี้ใช่ใช่ใช่คุณลองนี่ครับปู
อันนี้อะไรคืออันนี้คืออะไรนะ
ลาบปูนาครับ
ครับปูลาบปูนา
ปูนา
คือตำปูนา
ใช่ครับ
ทั้งตัว
มันจะมีมันจะมีกลิ่นอาย
มันมันไง
มันมีมันปูด้วยนะ แต่ปูนาไม่รู้ว่าพี่พี่อ้อเคยเคยแพ้เปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูเนี่ยพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็รู้
คือพี่อ้อมันแพ้มันกุ้งแพ้พวกแพ้มันปูตายไหมตายไหมทักไปตายไหม
คือ ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยหอมดี
หอม
มันมีเสน่ห์มากท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยร้านนี้อร่อย
ปลาปลาชนิดนี้นะฮะแล้วบังเอิญมาอยู่กับร้านแบบนี้แล้วอยู่กับเมนูรวมๆแบบนี้ผมอยากให้ท่านไป
อืม
ใช่
ไอ้หมอนี่มันใช้ได้ท่านผู้ชมตอนแรกนึกว่าไม่เอาอ่าง
เก่งเลย อืม
พี่อยากจะบอกอาอย่างว่าคุณอีสานเนี่ย
ตอนแรกอืม
หนู
โอ้โหอร่อย
หนูชอบอย่างตัวนี้ว่า อีสานเขามีหมกหลายหมกนะฮะหมกฮวกนะครับหมกไก่
อืม
หมกอ่าหมกตะนาคือแต่ว่าหมกแต่ละอย่าง ความมีเสน่ห์ของการหมกของคนอีสานคือเขาจะหาผักที่มาใส่ไม่ซ้ำกัน
อืม
ถูกไหมหมกไก่วันนี้ใส่หัวปีหมกกบก็ใส่อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกสิดิตขอบคุณร้านขนุน
ครับผม
ขนุน
ครับผม
อาหารอีสาน
อืมอร่อย
อีกครั้งหนึ่งนะฮะอยู่ตรง
พระรามเก้า
พระรามเก้าซอยสี่สิบเก้าครับ
สี่เก้า
คืออยากให้ไปเพราะหนึ่งมันใกล้สองท่านได้เจออย่างที่ผมพูดเนี่ย
แยกที่สี่
ใช่
แล้วลองกินพร้อมๆกันมันเป็นความสุขของท่านเอง ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดบางทีหายากนะฮะที่จะมามีความรู้สึกว่าของเก่าๆแก่ๆอย่างนี้มันจะยังอยู่อยู่
ใช่ครับ อืม
แต่ถ้าไปไม่ถูกสั่งสั่งได้นะครับเรามีสั่งผ่านพวก Delivery พวก Grab พวก ไลน์ แมน ด้วยครับ
อื
ไปกินที่
ม
เออผมไปถูกครับผมฉลาดครับ
ร้านดีกว่า
โอเคครับครับคุณอาขอโทษครับขอโทษครับคุณอา
เอาว่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะครับ เข้ามาเข้ามาส่งด้วย Delivery ด้วย
บางคนบางคนมันไม่อยากไปที่ร้านสั่งได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ครัวคุณต๋อยเพลสเรามีของแบบนี้ไม่ใช่มีแต่อาหารขายอย่างเดียวมันเป็นจุดรวมทั้งหมดเลยของศูนย์กลางของอาหารที่ท่านจะมีความสุขที่นั่นได้ผมบอกได้ว่าทุกๆอย่างของเรานะฮะที่นี่มันเป็นคุณภาพล้วน
ใช่ครับ แน่น
ไม่นะไม่
ๆทำไมฮะ
ไม่หยิบให้สักชิ้นเลยเหรอ
คุณลองตั้มเหมาครับ
รสชาติมันแซ่บคุณผู้ชม
มันมีความสดชื่นอยู่ในนี้เลยนะ
มันเป็นความสุขเลยจริงๆ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม